สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของบริษัท Meritsoft จะมาแนะนำสอนในเรื่องของการกำหนดระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปกำหนดสิทธิ์หรือล็อกอินให้กับ User นั้นเนี่ย เราจะต้องใช้ Password User นะคะของ Big Boss เท่านั้นนะคะในการเข้าสิทธิ์กำหนด เมื่อเราเข้ามาด้วยสิทธิ์ Big Boss แล้วเราจะไปที่เมนูความปลอดภัยค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัย แล้วก็เลื่อนไปที่เมนูเพิ่มแก้ไขรายชื่อตำแหน่ง ในที่นี้ก็จะคล้ายๆกับ Organization ขององค์กรนะคะ ให้เราใส่นะคะ สร้างฐานข้อมูลที่เป็นรายชื่อตำแหน่งของกิจการนั่นเอง ในตัวอย่างนี้ก็จะมีกรรมการผู้จัดการ ผู้จัดการฝ่ายบัญชี เจ้าหน้าที่บัญชี จัดซื้อขาย สโตร์ ไอ ที นะคะ ถ้ามีมากกว่านี้ก็สามารถสร้างเพิ่มได้เลยนะคะ ในส่วนที่นี้ตรงนี้นะคะ เราจะยกตัวอย่างเจ้าหน้าที่บัญชี ขออนุญาตแก้ไขให้ดูนะคะ การใส่รหัสตำแหน่งตรงนี้นะคะ ใส่ชื่อ ใส่โครงสร้างตรงนี้จะแนะนำให้ตรงกับรหัสตำแหน่ง ระดับเราจะมี สาม ระดับนะคะ T top นะคะ แล้วก็ M middle O operator T คืออะไร T top หมายถึงระดับของตำแหน่งนี้เมื่อเซฟเอกสารนะคะ จะมีบทบาทการลงบันทึกบัญชีเงื่อนไขตรงนี้ให้เห็น คุณคิดว่าฝ่ายตำแหน่งเจ้าหน้าที่บัญชีท่านนี้เมื่อบันทึกเอกสารแล้วคุณจะให้เขาเห็นเดบิตเครดิตของเอกสารที่เขาบันทึกเสร็จเรียบร้อยตรงหน้าจอนะคะหรือไม่ตรงนี้ระดับถ้าต้องการให้เป็น T ค่ะ แต่ถ้าเป็น M นะคะก็จะไม่เห็นบทบาทของการเดบิตเครดิตยกตัวอย่างของตำแหน่งขายลองดูนะคะะเห็นไหมคะระดับเขาจะเป็น M ถ้าขายเขาก็มีแค่หน้าที่เปิดเอกสารขายเขาจะไม่เห็นเดบิตเครดิตนะคะเมื่อบันทึกเอกสารนั่นเอง แต่จริงๆโปรแกรมบันทึกบัญชีให้อัตโนมัตินะ แต่เขาไม่เห็นเท่านั้นเองนะคะอ่ะแล้วก็เป็นการสร้างฐานข้อมูลตำแหน่งแบบนี้ หลังจากนั้นเมื่อเรามีตำแหน่งแล้วค่ะ เราจะไปที่กำหนดฐานข้อมูลรายชื่อพนักงานล็อกอินที่จะเข้าใช้งานนะคะ เราจะทำเป็นลักษณะคือนะคะเป็นชื่อบุคคลท่านนั้นเลย หรือจะเป็นเป็นโค้ด เป็น cost center กลางก็ได้ ถ้าท่านนี้ลาออกไปก็ ท่านใหม่กลับมาก็ใช้ login center นะคะ ก็ได้เช่นกันนะ ในที่นี้ขออนุญาตเจาะจงเป็นรายชื่อบุคคลเลยนะคะ เราก็ เอฟ สาม สร้างขึ้นมาใส่รหัสใส่ชื่อใส่นะคะ รหัสตำแหน่งล็อกอินตรงนี้นะคะอ่ะแล้วก็กด เอฟ เจ็ด ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ วิธีการ search ตำแหน่งนะคะ กดอักษรอะไรก็ได้ แล้วก็ search ตำแหน่งที่เราสร้างก่อนหน้านี้เอาไว้แล้ว มาทำการเชื่อมโยงนะคะ กด เอฟ เจ็ด กลับ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็เป็นการสร้างรายชื่อพนักงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว กิจการของคุณมี login หรือ user ท่านไหนที่ต้องการสร้างก็ทำรูปแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เรามีรายชื่อพนักงานและ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะไปกำหนดสิทธิ์รวมเมนู แต่ก่อนที่จะเข้าเมนูนี้นะคะผู้ที่กำหนดสิทธิ์จะต้องมีการเรียนรู้ศึกษาเมนูต่างๆนะคะ เพราะว่าการที่เราไปกำหนดสิทธิ์นะอนุญาตให้เขาใช้ ให้เขาเห็น ให้เขาแก้ไขเพิ่มนะคะ ได้ต่างๆตรงเนี้ย คือคุณลูกค้าต้องรู้ว่าเมนูในระบบขายมีอะไรให้เขาใช้งานบ้าง รายงานมี report ไหนบ้างที่จะตัดไม่ให้เขาเห็นนะคะ ระบบลูกหนี้มีเมนูไหนที่จะให้เขาเห็นหรือเขาใช้งานได้นั่นเอง อ่ะเมื่อเราศึกษาแล้วนะคะ เราก็ไปที่เมนูรักษาความปลอดภัยเหมือนเดิมค่ะ ไปกำหนดสิทธิ์รวมเมนู คลิกนะคะ ไปที่กำหนดสิทธิ์โดยตำแหน่ง เราสามารถสร้างเงื่อนไขได้สองอย่าง คุณจะดึงจาก user เลยก็ได้ค่ะนะคะ หรือคุณจะดึงจากตำแหน่งก็ได้ แต่ถ้าคุณดึง user ตำแหน่งจะมาให้อัตโนมัติเลยนะคะ รอสักครู่ค่ะ ระบบก็จะทำการดึงเมนูทั้งหมดนะคะ ของเมนู Formula เนี่ยนะคะ ขึ้นมาให้ก็ รอสักครู่ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาเน้นในเรื่องของการเห็นนะคะ ดูคอลัมน์นะคะว่ามันจะมีช่องคอลัมน์เห็น คอลัมน์เข้า คอลัมน์ถาม password อีกครั้งไหม พี ดับเบิลยู เพิ่ม แก้ ลบ ยกเลิก พิมพ์ พิมพ์ออกจอภาพ พิมพ์ออกเป็นไฟล์ Excel หรือไฟล์ต่างๆนะคะ ทีนี้ล็อกอินท่านนี้ค่ะ เขาอยู่บทบาทฝ่ายขายนะคะะเราลองมาดูนะคะว่าในส่วนของระบบขายนั้นมีสองธุรกิจค่ะ ซื้อมาขายไปแล้วก็ธุรกิจบริการนะคะ เซลล์ท่านนี้สามารถนะคะเห็นเมนูการบันทึกใบเสนอราคา แต่ห้ามลบหรือห้ามยกเลิกก็ได้ค่ะ เราก็แค่เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออก แต่ถ้าคุณให้เขาสิทธิ์นะคะ จะสังเกตได้เลยว่าโปรแกรมดึงมาครั้งแรกเนี่ยทุกคนจะมีสิทธิ์หมดเลย ก็คือเครื่องหมายติ๊กถูกจะ default ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ให้เขานะคะมีสิทธิ์บทบาทตรงนี้ ก็คลิกตามคอลัมน์นะคะ ความสำคัญได้เลย เช่น กรณีที่ลูกค้าเป็นธุรกิจขายขายเชื่อ ให้เห็นเมนูนี้นะคะ แต่ห้ามแก้นะคะขอโทษค่ะ ห้ามลบ ห้ามยกเลิกนะคะ จะเห็นได้ว่าธุรกิจงานบริการก็เช่นกัน ห้ามลบ ห้ามยกเลิกนะคะอ่ะก็ศึกษารายละเอียดแบบนี้ค่ะ เครื่องหมายติ๊กถูกออกคือไม่ให้สิทธิ์ แต่คุณต้องรู้ว่าไม่ให้สิทธิ์ในหัวข้อหัวข้อคอลัมน์ด้านบนอะไร เท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็กด save ได้เลยนะคะ เมื่อเรากด save แล้วนะคะ สิทธิ์นั้นก็จะบันทึกให้กับพนักงานคนนั้นก็ตอบ yes ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะถ้าพนักงานท่านนั้นต้องการที่จะเปลี่ยน password ของเขาเองนะคะ เราก็สามารถที่จะให้เขาอะเข้าไปที่ login ของเขาเองนะคะ เอส เอ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็เข้าด้วย เอส เอ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นั่นเองค่ะ เราก็ confirm ค่ะ เราไปที่เมนู ระบบรักษาความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ไปที่เปลี่ยน password ของตนเอง เขาก็จะให้เรา confirm password เดิมนะคะ คือเราแจก login เขาไปครั้งแรกคือ เอส เอ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็ให้เขาคีย์นะคะ ตามที่เขาได้รับจากเรา แต่เขาอยากจะเปลี่ยน password อะไรของเขานะคะ เป็น password ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่าง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม นะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ซึ่งการกำหนด password ตรงนี้ได้ทั้งตัวเลขและตัวอักษรสลับกันไปก็ได้เลยนะคะ เขาก็เปลี่ยน password เป็นของเขาเองแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการที่ล็อกอินนั้นเนี่ย คุณลูกค้ามีหลายบริษัทนะคะะเราจะกลับไปที่ Big Boss เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแจ้งแล้วว่า Big Boss เท่านั้นนะคะ มีสิทธิ์การกำหนด Security ตรงนี้ กดรูปกุญแจแล้วก็เลื่อนไปที่ Login นะคะ ครั้งแรกค่ะ เขาก็จะเห็นประวัตินะคะว่า Login เนี้ยถูกสร้างที่บริษัทอะไร ถ้าเรากด เอฟ เจ็ด นะคะ เราสามารถที่จะนะคะให้ Login ท่านนั้นเนี่ยนะคะ เข้าได้ทุกบริษัทเลยนะคะ ก็เป็นการใช้ Login เดียว แล้วก็มีสิทธิ์ เข้าได้ทุกบริษัท แล้วก็ตามหน้าที่ที่เรากำหนดสิทธิ์ให้เขาว่าเพิ่มได้แก้ไขได้ทั้งสองบริษัทเลย ถ้ามีสองบริษัทนะคะ เราก็ยืนยันเลือก เพียงเท่านี้ค่ะ โปรแกรมก็สามารถที่จะกำหนดสิทธิ์นะคะ ให้กับล็อกอิน ทุกท่านที่จะได้รับเข้าการใช้โปรแกรมนั่นเอง วันนี้แอดมินก็ขอบคุณนะคะสำหรับในเรื่องของการรับชม การสอน การกำหนด Security ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ